สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูว่าทำไมเครื่องโน๊ตบุ๊กเราไม่มีเสียงนะครับ อย่างเช่นเครื่องผมเนี่ย ผมจะต่อบลูทูธไปที่ลำโพงของผมนะครับลำโพงนี้นะครับ ก็คือให้เป็นการเพิ่มเสียงเรานะครับ บางทีเราลำโพงนี้ไปเดินไปข้างนอก หรือว่าไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งที่โน้ตบุ๊กยังอยู่ที่เดิม เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ใช้เสียงตรงนี้นะครับ เช่นว่าพิมพ์เสียงนะครับ ผมก็กดตรงนี้ สวัสดีครับ เห็นไหมฮะ เขาจะพิมพ์เสียงให้เราด้วยแบบนี้นะครับ เราต้องใช้เสียงหลายแบบด้วยกัน แล้วก็มีลำโพง แล้วก็อย่างเช่นผมอัดวิดีโอ ผมก็ใช้อันนี้ใช่ไหมครับ โอ บี เอส แล้วก็มาใช้เสียง Doc Document นี้พอเราตั้งหลายเสียงหลายแบบนะครับ เราไปเซตไปเซตมากลายเป็นว่าไปออกที่เสียงลำโพง แล้วไม่ยอมกลับมาที่คอม สมมติว่าไปออกที่เสียงที่ลำโพงโดยการใช้ YouTube ใช่ไหมครับ พอเราเรียกกลับมาที่คอมพิวเตอร์ มันก็ไม่ยอมกลับมาเสียงไม่มีในคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ สาเหตุที่หนึ่งเลยนะครับ เราอาจจะตั้งค่าหรือว่ามันเป็นการอัปเดตหรือไงไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงลำโพงให้เราคลิกซ้ายไปเลยนะครับ บางทีเราอาจจะพลาดนี้นะครับ เสียงมันลด แล้วเราก็ไม่ได้สังเกตนะครับ นั่นก็คือต้องให้เสียง ถ้าจะมีเสียงมันก็ต้องเปิดเสียงตรงนี้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ให้เราไปที่ Open Volume Mixer นะครับ อันนี้นะครับโฟนก็คือลำโพงผมนั่นเองนะครับ เราก็ควรที่จะเนี่ยนะครับ เปิดเราก็สามารถจะเปิดยกแผงนะครับ ถ้าเราเอาอันแรกนะครับ อันแรกเลื่อนมันก็จะเลื่อนยกแผง แต่ถ้าเกิดว่าอันสองมันจะไม่เลื่อนยกแผงนะครับ อันที่สามมันก็เลื่อนไม่ยกแผง ถ้าเราอันแรกมันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราเลื่อนอันแรกอ่ะมันก็จะเลื่อนเสียงให้ยกแผงเนี่ยนะครับสามให้เรามาที่ลำโพงตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
อย่างที่
แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Sound นะครับ แล้วเราไปที่ Playback นะครับ จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือเสียงของผมก็คือมี headphone นะคือลำโพงตัวนี้ผมนั่นเองนะครับ ไว้เวลาผมไปไหน ผมก็จะพกไว้แต่ว่าโน้ตบุ๊กยังอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ speaker นี่นะครับก็คือเสียงในโน้ตบุ๊กผมนะครับ แต่ผมเคยเกิดปัญหานะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ headset กับ headphone เนี่ยก็คืออันนี้นะครับ มันตัวเดียวกัน แล้วผมไปหลงเปิดตัวนี้ไว้นะครับ แล้วผมก็ว่าเอ๊ะทำไม ลำโพงผมเสียงไม่ค่อยดัง เพราะเราไปเปิดสองตัวซ้อนกันนะครับ เสียงมันผมไม่แน่ใจนะว่ามันตีกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เราต้องไป disconnect อันนี้ไว้เลยนะครับ และจริงๆอ่ะเราใช้แค่สองอันนะครับ เราจะไปคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ลองคลิกขวานะครับ แล้วก็เราไปไปปิดการโชว์ disconnect นี้นะครับ ปิดเเลยนะครับ ไม่ให้โชว์นะครับ นั่นก็คือจริงๆอ่ะเราใช้แค่สองอันนะครับ เพื่อไม่ดูแล้วลายตานะครับ เราก็มีแค่สองอันเองนะครับ ตอนที่เราจะสลับนะครับว่าจะใช้เสียงใน โน้ตบุ๊กหรือว่าใช้เสียงในลำโพงของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะสลับตรงนี้ได้นะครับ มีกี่อันเราก็สลับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเสียงที่ลำโพงนะครับ อันนี้ก็คือเสียงจากภายในโน้ตบุ๊กนะครับ เราก็สามารถที่จะกดสลับกันได้นะครับ มันก็จะมีเสียงทั้งสองอันนะครับ พอเราจะใช้ภายในเราก็กดอันนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ พอเราจะใช้ภายนอกที่ลำโพงเราก็กดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราได้ต่อบลูทูธไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเปิดเครื่องใน Wi-Fi ของเราเขาจะต่อเชื่อมบลูทูธให้อัตโนมัติเลยนะครับ เพียงแต่เราสลับกันใช้ เราจะอยากจะฟังจากลำโพง เราก็เปิดที่ลำโพง เราอยากจะฟังจากโน้ตบุ๊กเราก็เปิดที่โน้ตบุ๊กแค่นั้นเองครับ ตอนแรกผมจะเช็คลำโพงที่โน้ตบุ๊กก่อนนะครับ ให้คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้มาที่ Property นะครับ เรามาดูที่ Volume ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นร้อยนะครับ ให้มันเป็นร้อยเลยนะครับ แล้วเราสามารถ test เสียงได้ซ้ายขวานะครับ อ่า ก็เสียงก็ดังดีนะครับ นั่นก็คือแล้วเรามา test ที่ลำโพงผมนะครับ ลำโพงที่ผมใช้บลูทูธนะครับ แล้วก็มาที่ Property แล้วมาดูที่ Level นะครับ ระดับเสียงมันต้องเป็นร้อยนะครับ ถึงจะเสียงดังนะครับ เราเรามากด balance ดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือเอาทั้งร้อยเลยนะครับ เต็มร้อยทั้งสองอันเลยนะครับ เราเราก็กดอย่างที่สี่นะครับ ให้เราเข้าไปคลิกขวาตรง This พี ซี นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ Manage นะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไป Device Manager นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ Sound Video and Game Controller นะครับ นี้นะครับ ถ้าเขาปกติดีเขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ปกติก็จะมีติดสีเหลืองๆอะไรเงี้ยนะครับ ว่าว่าอันนั้นมีปัญหาอยู่นะครับ เกี่ยวกับเสียงเราอาจจะต้องไปหาช่างหรือว่าไปโหลดมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือของผมก็คือปกติดีนะครับ สี่ วิธีที่จะเช็คเสียงของ โน๊ตบุ๊คเรานะครับ ไม่ว่าจะเสียงออกจากโน้ตบุ๊กจากภายในนะครับ หรือว่าเสียงที่ออกมาภายนอกแล้วก็คือมาอยู่ที่ลำโพงแล้วว่าเสียงดังหรือไม่นะครับ ก็คือ สี่ แบบด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ